พี่อยากเล่าเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวของ Pygmalion คือ Pygmalion เนี่ยเขาเป็นประติมากรที่มีฝีมือมากเก่งมากๆเก่งโคตรๆแล้วอย่างหนึ่งก็คือเขาหล่อมากหน้าตาดีมากแล้วก็ผู้หญิงก็คือชอบเขามากแต่เขาไม่ชอบผู้หญิงคนไหนเลยไม่ชอบการกระทำของผู้หญิงไม่ชอบความคิดของผู้หญิงไม่ชอบเวลาผู้หญิงพูดไม่ชอบเวลาที่ผู้หญิงมาเจาะแจ๊กับเขาชอบแค่แบบความเป็นผู้หญิงอะแต่อย่างอื่นไม่ชอบเลยเขาก็เลยบอกว่าเออไหนๆก็หาผู้หญิงในอุดมคติไม่ได้แล้วปั้นขึ้นมาเลยแล้วกัน
อืม อืม อ๋อ <chuckles>
อ่า ก็คือเขาก็เลยปั้นผลงานของเขาขึ้นมาแล้วเขาก็ตั้งชื่อให้ว่า
ค่ะ
Galatea เป็นรูปปั้นผู้หญิงที่แบบสวยมากสวยแล้วก็เหมือนจริงมากๆสวยแบบ
อืม
ยันเส้นผมอ่ะ
ค่ะ
เขาอ่ะตกหลุมรักกับผลงานตัวเองเออคือถ้าเกิดเคยได้ยินคำว่า
อืม
Pygmalion เนี่ยก็คือเป็นศิลปินที่ตกหลุมรักกับผลงานตัวเองอะตกหลุมรักถึงขนาดที่ว่าคนนี้แหละคือแฟนฉันคุยกันทุกวันเล่าสารทุกข์สุขดิบมีแบบกอดมีหอมแก้มมีจูบกับรูปปั้นหินอ่อนนะเขาหลงมาก
อืม
Galatea เนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงที่ perfect ไม่พูดไม่หายใจ <laughs> แต่ลึกๆคือเขาก็เศร้ามากอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็รู้แหละว่า Galatea เป็นรูปปั้นอะไม่สามารถรักเขาตอบได้
แค่รูปปั้น อืม
เขาก็เลยไปหาเทพีอโฟไดต์เขาบอกอโฟไดต์บอกว่าช่วยให้ชีวิตกับ Galatea หน่อยได้ไหมด้วยความที่รูปปั้นสวยมากอะแล้วเธอเป็นเทพีแห่งความรักแห่งความงามอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะก็เลยมีความสงสัยว่าให้เป็นคนขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะสวยขนาดไหนก็เลยแบบว่ายอมให้แบบคำขอเป็นจริง
อืม อืม อา
เออก็เลยสุดท้ายก็คือ Galatea จากรูปปั้นอะกลายเป็นคนขึ้นมา
อืมพอฟังเรื่องนี้แล้วมินเศร้า
เออ
เศร้าที่ศิลปินคนนี้เหมือนแค่ต้องการคนรับฟังเขาเลยเริ่มจากการที่คุยกับรูปปั้นหรือว่างานของตัวเอง
อืม
การที่เขาไม่ได้ชอบผู้หญิงหลายๆคนเนี่ย
อ่า <laughs>
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเหล่านั้นไม่ได้อยากจะรับฟังเขาจริงๆ หรือว่าไม่ได้เคยเงียบที่จะแบบฟังเขาก่อนหรืออะไรเงี้ย
อ่า <laughs> อ่า
แล้วยิ่งท้ายสุดยิ่งพอรู้ว่าเขาจะยิ่งได้กลายเป็นคน มินยิ่งกลับรู้สึกเศร้าอ่ะพี่ใหม่การที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆ
<laughs>
เขาอาจจะไม่ชอบแล้วก็ได้
เออ <laughs> ใช่พี่คิดเหมือนกันเลยตอนที่ได้ยินเรื่องเนี้ย
<laughs>
อืมสมใจแล้วไงตอนเนี้ยเธอจะพูดได้แล้วนะ
เออแต่นี่เราจะพูด
<laughs> เธอจะมีความคิดจิตใจแล้วนะจะมีอะไรที่จับตัวเองไม่ชอบแล้วนะ
ใช่ ใช่ เออ ทีเนี้ยจะเริ่มไม่ happy ending แล้วนะ
<laughs>